เรื่องยายน้อยหน่ากับโทรโข่งปลุกบ้าน เช้านี้ยายน้อยหน่าใส่ เสื้อสีเขียวนีออนแป๋นๆเดินออกมาหน้าบ้านตั้งใจจะเรียกหลานให้ตื่นไปโรงเรียน แต่หลานดันไม่ยอมตื่นสักที ยายเลยหยิบโทรโข่งเก่าๆที่วางอยู่ในชั้นขึ้นมา แล้วพูดเบาๆลองดูสักหน่อยละกัน พอยายยกโทรโข่งขึ้นปาก เสียงออกมาดังเกินคาด ตื่นได้แล้ววอวอไม่ใช่แค่หลาน ไก่หลังบ้านยังสะดุ้งโผบินออกจากเล้า ยายน้อยหน่าตกใจจนยืนแข็งก่อนจะหัวเราะคิก โอย ยายตั้งใจปลุกหลานอย่างเดียว ไม่คิดว่าจะปลุกทั้งหมู่บ้าน หลานวิ่งออกมาจากห้องด้วยหน้าเบลอๆยืนมองยายที่ถือโทรโข่งพร้อมเสื้อสีเขียวนีออนสะดุดตา ก่อนจะพูดเบาๆว่า ยายแบบนี้ผมไม่กล้าจะไม่ตื่นแล้วครับ ยายหัวเราะเสียงดัง ดีเลยยายก็ไม่ต้องเหนื่อยปลุกหลายรอบ เช้าวันนั้นจึงเต็มไปด้วย เสียงหัวเราะของทั้งบ้าน พร้อมกับยายในชุดสีเขียวนีออนที่สดใสที่สุดในหมู่บ้านอีกวันหนึ่ง ถ้าอยากเห็นความน่ารักฮาและความสดใสของยายน้อยหน่าอีก อย่าลืมติดตามช่องยายน้อยหน่ามหาสนุก รับรองว่ายายมีเรื่องให้ยิ้มทุกวันค่ะ